Get those goosebumps every time. I need the Heimlich, throw that to the side.
ครับผมทุกคนวันนี้ก็พบกับผมกรซุดนะ ก็คือวันนี้นะผมทุกคนผมได้เดินทางมาจนถึงการเปิดเอออีกแค่ เจ็ดครั้งนะ ใช่เจ็ดครั้งนะผมทุกคนผมก็จะได้การันตีแล้วนะผมทุกคนก็คือการเปิดเจ็ดครั้งเนี้ยผมคาดหวังไว้ว่าผมจะได้เกียร์เจ็ดดาวสักสองชิ้นนะผมทุกคนโอ้โหเน็ต นี่นะผมโอ้โหเน็ตไม่ไหวเลยวะทุกคนเอาหน่อยเดี๋ยวเน็ตเรียบร้อยแล้วอ่ากว่าจะมานะผมทุกคนเน็ตผมหมุนนานมากนะก็จัดไปเลยละกันนะผมทุกคนแบบเปิดการ์ดทิ้งไปหน่อยละกันอุ้ย โอ้มายากล จบเลยนะผมทุกคน ก็จะมาเปิดแพ็คนี้กันนะผมทุกคนก็คือแพ็คเนี้ยผมคาดหวังไว้ว่า ผมเนี่ยอยากได้เกียร์อาวุธเลี้ยวหนาดนะเว้ยแต่ว่าแบบตู้มันหมดไงก็เปิดตู้นี้ก่อนละกันนะผมทุกคนโอเคโอเคอุ้ย เอาว่ะโคตรเอาเฮ้ยไม่ได้ว่ะทุกคนเผลอไปชมมันแล้วเรียบร้อยแล้วเตรียมตัวแล้วทุกคนเตรียมตัวกี่จุงกระโบแล้วนะครับอ่าโอเคแล้วก็เปิดกันต่อนะ หนึ่งสองสามคือผมต้องการเกียร์ลีโอนาร์ดมาเอาไว้ย่อยอะไรอย่างงี้นะผมทุกคนเพราะว่ามัน เออมันย่อยได้ของเยอะเกียร์ลีโอนาร์ดอะอ่ะเปิดกันต่อนะผมทุกคนรอบนี้ผมเปิดมาจน เจ็ดพัน รูบี้นะก็ประมาณหมื่นกว่าบาทนะผมทุกคนโอเคก็ไม่แนะนำให้ทุกคนทำตามนะเพราะเกียร์ลีโอนาร์ดเนี่ยมันไม่ค่อยดีนะผมทุกคนแต่ว่าที่ผมเปิดเนี่ยเพราะผมไม่มีเกียร์จะเล่นแล้วจริงๆนะผมก็เลยต้องมาเปิดเกียร์ลีโอนาร์ดนะผมทุกคน ก็อนาถมากนะเดือนนี้เติมเป็นหมื่นเปิดเกียร์เปิดเกียร์กากๆนะผมทุกคนโอ้โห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  งานเข้าไปว่ามันกากทุกคนมันไม่ออกเลย ก็เอาหน่อยดิเพื่อนขอแบบหนักๆได้ไหมชุดใหญ่แหละเบ๊ะเบ๊ะเบ๊ะโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห หน้ามืด โอเคครับผมได้เปลี่ยนเน็ตมาแล้วนะเน็ตบ้านผมมันไม่ค่อยไหวนะผมทุกคนเวลาผมอัดคลิปเนี่ยผมมาไกลบ้านเกินไปนะกดต่อกันเลยละกันนะผมทุกคนโบ๊ะโบ๊ะเจ็ดดาวมาทีเหอะโอ้โหแม่งจะมาชิ้นเดียวจริงหรอนี่ผมสนับสนุนวงการเกมไปพันสี่ร้อยรูบี้ทุกคนก็ไปกดเครื่องคิดเลขเอาเองนะ โบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะเอ้ยเอ้ยเอาหน่อยดิโอ้โห เจ็บตัวอีกแล้วไอ้กอนก็ตอนนี้นะผมทุกคนผมคาดหวังกับเออ แพ็คคะแนนกบนะสี่ร้อยหกสิบคะแนนนะผมทุกคนว่าเราจะได้กบแดงไว้อัพตัวจุติกี่ตัวนะ โอเค เอ้ยอันต้ามามั่งดิเฮ้ยโอ้โหไม่มาว่ะงานงอก อันตาเออเอออันตาสองตัวดิอันตาสองตัวดิ เออต้องอย่างนี้ขอขออะไรจัดให้นะผมวงการเกมขอสองตัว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 โอ้โหเจ็บเลย ก็รอบนี้นะผมเจ็บนะเฮ้ยอันเอ้ยมาหน่อยมาหน่อยมาหน่อยโอ้โอ้เปิดสี่ครั้งแม่งมาสองตัว เจ็บพอควรนะผมทุกคนรอบนี้ ก็ตอนนี้นะผมมีแผนที่ผมจะปั้นเออซัลลี่ช็อตกันนะตอนนี้นะ ก็เก็บเอาไว้ก่อนนะผมทุกคนเดี๋ยวตอนนี้ผมขอเคลียร์ทีมก่อนนะว่าผมจะเอาตัวอะไรพกไปบ้างนะ อ่าเนี่ยผมจะพกไปแค่นี้นะผมทุกคนในการ พี วี พี นะ เดี๋ยวผมขอตัดภาพไปตอนที่ผมเออจัดแจงเกียร์ให้เสร็จเลยแล้วกันนะผมเอ้ยไม่ใช่สิ เรามีอันนี้อยู่นี่ว่าทุกคนแพ็กการันตี ก็ตอนนี้นะผมผมจะเปิดแพ็กการันตีเลยนะ มาเกียร์จะดาวโบอุ้ยเกียร์กาก โบปืนเลโอนาร์ดของจริงเขาชอบปืนเลยค่าพลังแม่งโหดจัดอะ ปืนเลโอนาร์ดนะผมชอบส่วนตัวนะใครใครชอบปืนเลโอนาร์ดเหมือนผมแบบ ขอไลค์นึงเลยก็คือมันให้พลังชีวิตที่เออเยอะมากนะแล้วมันก็ให้พลังโจมตีด้วยนะผมทุกคนเดี๋ยวผมเปิดคลังเกียร์ผมให้ดูตอนนี้ผมมีเกียร์เจ็ดดาวทั้งหมดสี่ ห้า ห้าหกเออเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าชิ้นแล้วนะผมทุกคน ก็ตอนนี้เรามีเกียร์เจ็ดดาวถึงสิบห้าชิ้นนะ ก็ผมผมคาดการณ์ว่าผมจะเอาเกียร์ที่ไปย่อยว่ะมันไม่ค่อยจี๊ดจ๊าดว่ะทุกคนเดี๋ยวผมต้องต้องถ้าย่อยไปแล้วก็ไม่มีตังค์อัพเกียร์อยู่ดีนะ ก็ตอนนี้นะผมทุกคนเซ็งมากนะทองหมดนะผมทุกคน โอ้เศร้าเลยเดี๋ยวเรา พี วี พี กันเลยละกันนะผมทุกคนให้ทุกคนได้ดูนะว่าทีมผมเนี่ยมันพัฒนามาไกลขนาดไหนเลยนะโอ้โหทีมป้องกันก็เสิร์ฟเพื่อนๆนะ ก็มีแพ้บ้างนะผมทุกคนส่วนมากจะแพ้นะอุ้ยตำนานสี่สิบเก้าตีแพ้เล่นยังไงวะ เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะผมทุกคนว่าตำนานสี่สิบเก้าทำไมถึงได้ตีแพ้นะมีตัวบินด้วยนะผมทุกคนแต่กลับตีแพ้นะ อ่ะเดี๋ยวเรารอดูก่อนนะผมทุกคนว่าเป็นยังไงนะ ก็ต้องยอมรับเลยนะว่าเดือนเนี้ยไอตัวกันตัวกันบินตัวเนี้ยแม่งเก่งจัดอะเก่งที่สุด number one นะ ก็เห็นปะมันเอาไอโบดอกเดียวเท่านั้นแหละโอ้โหเราแพ้ขีปนาวุธขาดขาดเลยนะผมทุกคน ก็ตอนนี้นะลังเลนะ แต่ว่าตัวกันบินมันเก่งจริงทุกคนแต่ว่ามันมันจะแพ้ damage ธาตุภาคพื้นมากกว่านะข้อเสียของมันเลยนะที่ เออข้อเสียของมันที่ผมพบเห็นนะคือมันจะแพ้ damage ไอ้พวกภาคพื้นแบบพวก damage สะเก็ดจากบอสเคกระเด็นมาโดนอะไรอย่างเงี้ยทุกคน ก็ ผมควรเอา buff อมตะให้มันนะแต่ว่าทีมผมมันไม่มีไงทุกคนดูตำนานสี่สิบเก้ายังแพ้นะผมทุกคนก็ของเขาคงไม่ถึงแหละ อ่าโอเคเดี๋ยวเราก็จะไปเออ พี วี พี กันเลยดีกว่านะ ขอขอทีมที่แบบโหตำนานสิบเจ็ด ทีมนี้ผมมองเลยนะ ส่วนตัวเลยนะโอกาสแพ้สูงนะจริงๆเรา max สองตัวเขา max เจ็ดตัวอย่างเงี้ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเออหกตัวนะผมทุกคนแสงมืดเขานี่ก็เข้มข้นนะอ่ะเดี๋ยวเราลองดูนะผมทุกคนว่าเราจะไหวหรือเปล่านะ ทีมเราก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะผมทุกคน ก็มีโอกาสชนะพอสมควร โอเคโอ้โดนดาวินชีเล่นแล้วเรียบร้อยเลยนะผมทุกคนบอทเปิดโหดมากนะบอทใน rank พวกเพชรอะไรอย่างงี้นะผมทุกคนชอบเปิดด้วยแช่อะไรอย่างงี้นะใครที่แบบว่าเออจะ พี วี พี นะผมแนะนำให้แบบมือให้ไวนะผมทุกคนกดอมตะให้ดีนะอ่าโอเคตอนนี้ทีมเรา damage มาจากไหนไม่รู้นะแต่เท่าที่รู้ฝั่งนั้นเริ่มยืนไม่ได้แล้วนะผมทุกคนน่าจะเป็น damage จากชินจังปะ ไม่ใช่ชินจังนะ damage จากดัตนี่แหละครับผมทุกคนมันแรง ก็ตอนนี้นะ โอเคยูโอ้โห จบเราชนะนะผมทุกคน เรียบร้อยก็ตอนนี้นะผมทุกคนเออแบบ วงการเกมเนี่ยแบบยังไม่ยอมปลดแบน ไอ ดี หลักผมเลยคาดการณ์ว่าจะโดนแบนถาวรนะผมพยายามเข้าเช็คทุกวันแล้วนะผมทุกคนแต่ว่ามันมันขึ้นว่า on ในเกมในเครื่องอื่นแต่ว่าผมเนี่ยเข้าแล้วมันยังเออให้ติดต่อผู้พัฒนาอยู่เลยนะผมทุกคนซึ่งติดต่อไปก็ไม่ได้อะไรอยู่แล้วนะมันไม่ทำงานกันนะผมทุกคนโอเค เดี๋ยวเราก็ต่อกันเลยละกันแต่ผมก็ไม่ได้อะไรอาวรณ์ขนาดนั้นนะผมกดแรงไอดีใหม่ชิวๆดีกว่าโดนแบนเดี๋ยวผมก็เล่นใหม่อยู่ดีนะผมทุกคน ก็ขอให้เปิดได้ตัวดีๆก็พอ อ่ะโอเคเล่นต่อนะตอนนี้โอ้โห ทีมนี้ผมบอกเลยว่านิ่มเป็นขี้เลยนะทีมนี้ ก็อยากได้ดาวินชีมากเลยว่ะถ้าได้ดาวินชีทีมผมก็จะมี buff อมตะโดยสังเขปนะผมทุกคนเพราะว่าไปก๊อป อมตะทีมเขามาส่วนมากอมตะมีเกือบทุกทีมเลยนะ ก็ทีมนี้น่าจะ no item ได้นะ อ่าโอเคครับผมทุกคน no item ได้จริงๆนะ ก็ฝั่งฝั่งนั้นนะผมผมผมว่าเออ เกียร์เขาดีดีพอใช้ได้นะผมทุกคน อ่ะเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวอุ้ยเราโดนชิดบ้านเราเสียเปรียบว่ะ อ่าโอเคนะผมทุกคนแต่ว่าฝั่งนั้นไม่มี damage พอที่จะแบบ เออจะสวนเราแล้วนะผมทุกคนอุ้ยแต่ damage จากขีปนาวุธก็แรงนะอุ้ย เฮ้ยงานงอกทุกคนโดน damage ขีปนาวุธว่า ยิงทีละหลายล้านทุกคนทำเป็นเล่นไปนะขีปนาวุธอ่ะมันโหดนะ ก็โอเคน่าจะไหว ตอนแรกว่าจะไม่ใช้ item นะผมทุกคนโดนพอเวลาโดนชิดบ้านเป็นก้อนๆอ่ะโดนตีทีเดียวมันเจ็บเจ็บทุกตัว ก็เลยเล่นลำบากนะ อ่าโอเคทีมนี้ก็น่าจะชนะได้นะ เฮ้ยทำไมมันแข็งจังวะผมว่าเกียร์เขาแน่นว่ะทีมเนี้ยอะ เพราะว่าแม็กตัวเดียวขึ้นมายืนบนลีกเนี้ยมันมันก็ลำบากนะผมทุกคน โอเคน่าจะไหวนะ ตอนนี้โอ้โห เฮ้ยทำไมทีมนั้นมันแข็งจังวะทุกคนแข็งไหม ใครว่าแข็งบ้างนะผมว่าแข็งส่วนตัวนะแบบเอ้ยอึดชิบหายเลยแต่ละตัวของเขานะไม่ว่าจะเป็นดุริยางค์ไม่ว่าจะเป็นอะไรแบบอึดอะฆ่าไม่ตายทุกคนดูดิ นี่ทีมผมเยอะมากๆเลยนะมีทั้งลำเย้ายวนทั้งอะไรด้วยนะ ก็โอเคนะผมถือว่าทีมนั้นใส่อัตราลบหลีก skill มาเยอะพอสมควรนะเดี๋ยวผมจะต้องเปิดเกียร์ให้ทุกคนได้ดูก่อนนะผมทุกคนว่าเกียร์ฝั่งนี้เป็นยังไงบ้างนะ โอ้โหกูว่าแล้วไงกูว่าแล้วทุกคนทุกคนดูแม่งดิแม่งเจ็ดดาวสามช่องหนึ่งตัวสองโอ้โห สามช่องโอ้โห โอ้โหเกียร์โอ้โหเจ็ดดาวโอ้โห โอ้โห โอ้โห ทุกคน แม่งเจ็ดดาว ผมนับแป๊บหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เอ้ย เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด เกียร์เจ็ดดาว สิบแปด ชิ้น มายืนบนลีกเพชร ว่าเลยอึดชิบหายเลย ใคร ใครที่เห็นว่า ใครที่ชอบประเมินตัวผ่านหน้าทีมอ่ะ ผมบอกเลยว่าแตกแน่นอนนะ เจอทีมเมื่อกี้นี้นะ ทีมเมื่อกี้นี่คือของเขาสุดจริงนะผมทุกคน เกียร์เจ็ดดาว สิบแปด ชิ้น โอ้โห ผมนี่หลอนเลย ก็ว่าแล้วทำไมอึดชิบหายเลยนะผมทุกคน อ่ะ เดี๋ยวต่อ น่าจะไหวนะทีมนี้ เออไหวแหละ จริงๆ ผมมองว่า เอ้ย มีหลายคนชอบถามผมนะว่า ริวกับไทกะเนี่ย ตัวไหนดีกว่ากัน โอ้โห คำถามยอดฮิต เฮ้ย เออ คิดว่าฆ่าไม่ตายซะแล้วนะผมทุกคน แต่ตัวกันบินตัวนี้มันไว้ใจได้นะทุกคน ก็น่าจะไม่ยากเท่าไหร่นะ ต่อให้ใส่โลปลีกมาเยอะนะผมทุกคน โอเค ตัวกันบินเราสามตัว ฝั่งนั้นก็ไม่น่าจะรอดนะ เพราะมันตีหัวแตกเลยนะ ก็โอเคนะผมทุกคนเนี่ย พอเวลาเจอทีมที่เกียร์เบาๆเนี่ย เห็นความต่างเลยไหมทุกคน คือตีแตกง่ายมาก แต่เจอไอ้ทีมเมื่อกี้นี้แบบ โอ้โห แม้แค่ตัวเดียวอะ ผมเอาไม่ลงอะ ก็ต้องต่อกันที่ทีมเลยแล้วกันนะ ทีมนี้ถ้าให้ผมประเมินนะ ผมว่าเกียร์เจ็ดดาวพอมีเล่นนะ แล้ว combo ที่เขาแนะนำ เอ้ย combo ที่เขาเป็นแบบ ผมว่าเขาน่าจะหวัง damage จากเจสสิก้าตัวเดียวนะ อ่ะเดี๋ยวลองเล่นดูนะ ตอนนี้เราเราเสียเปรียบพอสมควรนะผมทุกคน อ่ะ ลองดู เพราะว่าเรื่องเลเวลของเขาเนี่ย ก็เยอะพอสมควรนะ เรื่องขีปนาวุธผมว่าน่าจะแรงมากอ่ะ ผมเลยอยากได้ buff อมตะนะผมทุกคน อาจจะปั้นโคนี่ยิงเงินมาก๊อปปี้ เออหา buff อมตะก็ได้นะ เพราะว่าผมเปิดไม่ได้นะ หรือว่าอาจจะเปิดให้ได้โยมีแล้วก็ปั้น max ไปเลยนะผมทุกคน แต่ว่าโยมีมันตัวเก่าแล้วผมขี้เกียจปั้นนะทุกคน ปั้นไปก็รอวันตก meta นะ อันนี้ส่วนตัวผมนะ เอออย่าด่าผมนะผมทุกคน อันนี้ก็คือตัวมันเก่าจริงตัวมันตั้งสองปีแล้วอ่ะ ก็แต่ถ้าแต่ถ้าอาม่านี่ยังผมยังพออนุโลมนะ อาม่านี่คือมันมันมันก็มันก็ใช้งานได้อ่ะโห อาม่านี่มันยังเก่งตลอดกาลอยู่นะผมทุกคน แต่ว่าโยมินี่คือมันมีความสามารถทดแทนได้เยอะนะ เฮ้ย ชิบหายแล้วทุกคน เฮ้ย คนนี้ตู้สล็อตแม่งเกรียนว่ะทุกคนมันเอาตัวเข้ามาซุกในทีมผมอะตีติดมันหมดเลยนะผมทุกคนตอนนี้ เอ้ยเอาหน่อยดิ สวนหน่อยสวนหน่อยก็โหแร่ไม่ขึ้นเลยนะผมทุกคน โอเคนะดีนะที่ทีมเราใช้แร่น้อยมากนะ โอ้โห สู้ไม่ได้ว่ะ สู้ได้ปะวะ โอ้โห ตู้สล็อตแม่งเกรียนอ่ะทุกคนดูดิตู้สล็อตป่วนมากเลยอะแบบโอ้โห ขวางผมหมดเลยนะ ก็ตอนนี้ผมหวังว่าแบบ เออ เรียบร้อย ไม่หวังอะไรแล้วนะตอนนี้ ไปตัดแร่หน่อยเพื่อน เออ ตัดแร่หน่อยเพิ่มแร่มันทีละพันทีละพันเพิ่มไป โอ้สู้ไม่ได้ว่ะทุกคนทีมนั้นเข้มกว่าว่ะ มีทั้งเจสสิก้าแสงนะผมทุกคน ก็ทำให้เราแพ้ไปนะ แบบเจสสิก้าแสงเขาหวังผลได้จริงๆอ่ะ โอเคโอ้โหคนนี้ยิงเงินแม่งบัฟรัวๆเลยโอ้เอาดัตผมไปกี่ตัวแล้ววะเนี่ย ก็ต้องยอมรับนะว่าตัวโคนี่ตู้สล็อตนี่มันเป็นตัวที่น่าปั้นอยู่นะ ก็ล่าสุดอะ ไอ ดี ไอ ดี ไอ ดี ที่ผมถูกแบนไปผมปั้นโคนี่ตู้สล็อตมาปั้นขึ้นขึ้นลีก Master หนึ่งได้เลยนะเพราะตัวมันเก่งจริงนะผมทุกคนโอเคก็ยอมแพ้นะผมทุกคนทีมนี้ก็เดี๋ยวเราพัฒนาทีมกันใหม่นะผมทุกคนก็เดี๋ยวผมเปิดเกียร์ทีมนี้ให้ดูแล้วผมว่าเข้มเข้มจัดๆเลยอะแม่นอะตีแม่นมากอะทีมเนี้ย โอ้ว่าแล้วโอ้โหเกียร์ไม่มีไม่มีเกียร์ธรรมดาเลยนะผมทุกคนเกียร์แม่งต้องเป็น limited เจ็ดดาวนะโอ้โหมีมีเจ็ดดาวเนี่ยมีเกียร์ธรรมดาแค่กระเป๋าอันเดียวเนี่ย โอเค ก็โอ้โหเกียร์เข้มนะก็ต้องยอมแพ้เขานะผมทุกคนเอาใหม่นะเดี๋ยวผมจะพัฒนาทีมให้ดีกว่าเดิมนะผมทุกคนแต่แต่ก่อนอื่นเลย ผมจะไปเปิดในร้านค้ากิวก่อนนะก็กิวนี้นะหลายคนถามว่าผมอยู่กิวไหนผมไปซุยกิวเออญี่ปุ่นเกาหลีอยู่นะผมทุกคน ก็อยู่ๆไปก่อนนะตอนนี้นะ ยุคนี้นะผมทุกคนอ่าโอเคเปิด โพโอ้โหลิงคัดก็ได้อยู่นะ นี่นะผมทุกคนก็เป็นวิธีการหาตัวจุติของผมหาทุกวันแหละผมก็เปิดของผมทุกวันอ่ะ ก็ ไอ ดี ไลน์ ไอ ดี นี้นะผมยังไม่ได้ตั้งเลยนะผมหลายคนถามผมก็ยังไม่ได้แจกนะเดี๋ยววันไหนที่ผมทำแม็กทั้งทีมเมื่อไหร่ผมแจกให้ลองทีมผมให้ให้สนุกเลยนะผมทุกคนก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะผม